พอดถ้างั้น insert insert ไปเลย insert เยอะๆไปก่อน
ครับก่อนอื่นก็ขอโทษอย่างมากๆเพราะ
เขามีความพร้อมอยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอกนะครับ
เรื่องอันนี้แล้วก็
คณะใหม่มาซึ่งมีการ
เช่นยกตัวอย่างเช่น
ครับโอเคนะครับว่าจะไม่ให้ท่านตอบท่านตอบนิดนึงนะฮะนะครับ
ไม่ไม่เพราะว่าไม่เข้าใจ
นะครับ เพราะว่าเข้าใจฮะหลักเกณฑ์คือหลักเกณฑ์
แป๊บเดียวตรงนี้แป๊บเดียว
ครับก่อนอื่นก็ขอโทษอย่างมากๆเพราะ
เขามีความพร้อมอยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอกนะครับ
เรื่องอันนี้แล้วก็
คณะใหม่มาซึ่งมีการ
เช่นยกตัวอย่างเช่น
ครับโอเคนะครับว่าจะไม่ให้ท่านตอบท่านตอบนิดนึงนะฮะนะครับ
ไม่ไม่เพราะว่า
นะครับเพราะว่าเข้าใจฮะหลักเกณฑ์คือหลักเกณฑ์
ไม่เข้าใจ